สวัสดีครับผมสิทธิโชคครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับในส่วนของแบบบอดๆกับนายหมอคอมนะครับ เอ๊ะตอนนี้ผมทำอะไรอยู่เนี่ย
ชาลาทิยีมาย่างได้แชร์รูปภาพของ Read for the Blind อ่านหนังสือให้คนตาบอดกับทิทิเกิลสันทานบิรันรูทและนายหมอคอมสิทธิโชคหนึ่งชั่วโมงฟรีเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวลงจากเวทีจุดไข่ปลาสามจุด Read for the Blind อ่านหนังสือให้คนตาบอดเมื่อวันนี้เวลา
อุ๊ย อุ๊ย
สิบสอง ยี่สิบห้า น
อุ๊ย
เอริวันรูปภาพสามถูกใจเมื่อไม่นานมานี้โมรานัสและเนทได้กดถูกใจต่อสิ่งนี้ถูกใจใช้สองนิ้วแตะสองครั้งเพื่อโต้ตอบกับเรื่องราว
อ้าว เป็นเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนท่านหนึ่งครับ ได้โพสต์ในฟีดข่าวของ Facebook ครับว่า เออเป็นภาพเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวใครก็ไม่รู้นะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ไม่มี ผมยังโสดอยู่นะครับผม ก็ถูกใจเขาซะหน่อย วิธีการถูกใจของผมก็สองนิ้วเคาะไปสองครั้ง ปุ๊บปุ๊บ อ้าว
เตือนเลือกการดำเนินการ
มาแล้ว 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 ช้าหน่อยเนาะ เครื่องผมเก่าแล้ว iPhone ห้า ผมก็ปัดขวามา
ถูกใจปุ่ม
จะเปิดเจอปุ่มที่ชื่อว่าถูกใจ ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง อืมกดถูกใจ
ถูกใจ
กดถูกใจไปเลย
ค้นหา
นี่แหละครับผม วิธีการใช้งาน Facebook ของพวกเราคนตาบอดนะครับ จริงๆ พวกเราเล่นได้หมดเลยนะ จะ Facebook ไลน์ Twitter หรืออะไรก็ตาม นี่เป็นเพียงเพียงแค่ส่วนหนึ่งเนาะ อ่า อย่างเงี้ย
ส่งข้อความค้นหา
อ่า ส่งข้อความ
ชาลาทิยีมาย่างได้แชร์รูปภาพของ Read for the Blind อ่านหนังสือให้คนตาบอดกับทิทิเกิลสันทานบิรันรู
อ่าถ้าผมอยากจะดูแบบเต็มๆ ก็เข้าไปอย่างนี้ เออ เป็นรูปของใครก็ไม่รู้ในนั้น ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะมีคุณณัฐวุฒิอมรวิวัฒน์นะครับ พาผมลงจากเวทีงาน Read for the Blind นะครับ อ่านหนังสือให้คนตาบอดหนึ่งเสียงของท่าน คือหนึ่งแสงสว่างให้กับเรา มาช่วยกันอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน Read for the Blind แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มา ไม่ได้มาในส่วนของตรงนี้เนาะ
ค้นหาเพื่อนๆของฉัน
อ่า แต่ Read for the Blind เนี่ยมีทั้ง Android มีทั้ง iOS ด้วยนะ อุ๊ย อ่ะ มาเรื่องราวของเราดีกว่าครับ พอดีได้ไปอ่านในส่วนของ Mac Thai มาครับ mac thai dot com เขาบอกว่า เนี่ย ผม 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 ใช้งาน iPhone ทั้ง Facebook ดู YouTube เล่น ไลน์ เล่น Twitter นะครับ เล่นเกม อ่า มีหลายเกมสำหรับคนตาบอดเล่นได้ด้วย อืม เล่นไปเล่นมา ก็ปกติเราก็ต้องมานั่งกด Home สองครั้ง ปั๊บ เพื่อเปิดแถบสลับแอป
เทปสลับแอป Facebook ทำงานอยู่
แล้วของเพื่อนๆตาดีก็
ใช้สามนิ้วปัดขึ้นเพื่อปิดแอป
หนึ่งนิ้วเขี่ยขึ้น เขี่ยขึ้น เพื่อปิดแอปใช่ไหม พวกเราก็ปึ๊บ
กำลังปิด Facebook YouTube ทำงานอยู่
เนี่ยต้องสามนิ้วปัดขึ้น เพื่อลากแอปทิ้งไป อ่า พวกเราใช้แบบนี้ ใช้ต่างกับท่านนิดหน่อยนะ
อยู่ที่เลทิสสิบสามแอป
อ่า แต่ว่ามีเทคนิคหนึ่ง
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
มีเทคนิคหนึ่งที่ทางแม็กไทยบอกกับผมมา ผมก็ลองเลยลองนำมาปรับใช้กับพวกเราดูนะ จริงๆใช้ได้กับทุกคนเลย เขาบอกว่าการเร่งสปีดให้เครื่องกลับมาเฟรชชี่หน้าใส อุ๊ย แต่ตรงนี้หน้าไม่ใสแล้ว เริ่มไปเยอะแล้วนะ หนวดเขาก็ไม่โกนเนาะ อ่า หน้าใสๆอย่างนี้ไม่ใสแล้วแหละ อายุขนาดนี้ใส ใสไปไกลๆเลย โอ้ยอ่ะ กลับมากันดีกว่า เขาบอกว่าให้กดปุ่ม ให้กดปุ่ม power ค้างไว้ครับ นี่กดปุ่ม power ค้าง หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อืม
ปิดเครื่องปุ่ม
ให้เขามีปุ่มปิดเครื่องขึ้นมา
เลื่อนหรือแต่สองครั้ง
ให้เขามีปุ่มปิดเครื่องขึ้นมาครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม home ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม
โฟลเดอร์อยู่ที่เลทิสสิบสามแอป
เขาจะกลับมาที่หน้าปกติทันทีเลยแบบเนี้ย
แต่สองครั้ง หน้าจอโฮมสี่ข้อความสี่ข้อความไม่ได้
อ่า เขาจะวืบกลับมา เป็นการเคลียร์
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เคลียร์แรมที่เรามีอยู่อย่างน้อยนิด
Yes to all.
ใครที่ใช้ iPhone หก เอส หก เอส Plus คุณมีสองกิกใช่ไหม ใครที่ใช้ตั้งแต่หก หก อ่า หก ห้า เอส ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ เอส ไม่ใช่ละ มีกิกเดียว ส่วน สี่ เอส มี ห้าร้อยสิบสอง เมกนะ แรมไม่พอ เนี่ยวิธีการนี้ครับ เอาใหม่อีกทีนึงครับ กดปุ่ม power ข้างบนนี้นะ กดปุ่ม power ข้างบนนี้ค้างไว้ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ
ปิดเครื่อง
จะมีขึ้นมาว่าปิดเครื่องนะครับจะมีขึ้นมาว่าปิดเครื่อง
หรือแต่สองครั้ง
แล้วคุณกดปุ่ม home ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ อ่า เท่านี้เองครับ
ข้อความสี่ข้อความไม่ได้
ไม่ถึง สิบ วินาทีนะครับจะเป็นการเคลียร์
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้ในส่วนของ iPhone กลับมาเร็วขึ้นครับ
ข้อปฏิทินรูป
มาแล้ว
วิดีโอแผนสภาพแผนวิดีโอกล่องวิดีโอแผนสภาพโน้ตสภาพแผนที่วิดีโอกล่อง
ว้าเร็วเลยครับทีนี้ อ่า นี่แหละครับ
วิดีโอแผนสภาพอากาศ
สภาพอากาศอะไรเข้าไปดูได้นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ยังคุยกับ Siri ได้เหมือนเดิมไหมอ่า ตรงนี้ยังคุยได้นะครับปึ๊บ กดปุ่ม Home ปั๊บ สวัสดี Siri อืม อ้าว มาแล้ว
สวัสดีนะ นายหมอคอม
นี่แหละครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำงานเร็วอีกด้วยนะครับ
ข้อความสี่ข้อความไม่ได้
อ่า อีกครั้งหนึ่งครับ มาไกลๆมาไกลๆ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
มาไกลๆ อย่างนี้เลย กดปุ่ม power ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เขาจะขึ้นในส่วนให้ปิดเครื่อง
ปิดเครื่อง
แต่เราไม่ต้องปิดเครื่องนะ
เครื่องหรือสองครั้ง
ให้กดปุ่ม home ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม
ข้อความสี่ข้อความไม่ได้อ่าน
เครื่องจะกลับมาเร็วเหมือนเดิมครับ ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ขอขอบคุณทาง แม็กไทย ดอท คอม นะครับ ที่ผมไปอ่านข้อมูลมาแล้วลองมาปรับใช้งานกันดู ลองไปทำงานกันดูนะครับว่ามันเร็วขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้าเร็วขึ้น อืม กดไลค์ให้กันด้วยเนาะ ขอบคุณมากครับ อ่า เดี๋ยวผมหาวิธีการหยุดก่อนเนาะ
หน้าแรกปุ่มชัตเตอร์
อืม สวัสดีครับ